สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเดอเด้อ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดในหมู่บ้านนะคะ ก็มาทำบุญวันปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปนะคะ ตอนนี้ต้อยก็พามาดู บริเวณวัดนะคะ วัดในหมู่บ้านของต้อยเอง ฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านของ ต้อยนะคะ ฝั่งโน้นที่มีรถจอดอยู่นะคะ ฝั่งโน้น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ อันนั้นคุณตาให้ดูคุณตาหน่อย คุณตากำลังกรวดน้ำนะคะ อันนี้แตงแตงมานี่แน่ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ไหนๆก็ปีใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องสาวนะคะ
สวัสดีปีใหม่สองห้าหกหกค่ะหกห้า
สองพันห้าร้อย หกสิบห้า หกห้าแล้วบอก
หกห้าแล้วค่ะ
นะคะมาเดี๋ยวมามาน้องมะนาวมา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ก่อน อันนี้น้องมะนาวนะคะ มาด้วยกันอยู่ที่พังโคนนะคะ
สกลนคร
อยู่สกลนคร มาทำบุญแล้วก็มาฉลองปีใหม่นะคะ ในหมู่บ้านนี้ พวกเราก็ยังต้องเฝ้าระวังเนาะเรื่องโควิด ก็ยังเฝ้าระวังอยู่ ไปไหนก็ต้องพกแมสด้วยนะคะ แล้วก็ เมื่อคืนก็สนุกมาก เดี๋ยววันนี้ตอนช่วงบ่ายๆก็จะไป กินปีใหม่เนาะเขาเรียกว่าเลี้ยงฉลองปีใหม่อีกนะคะ ที่ทุ่งนานะคะ วันนี้เอามาตั้งแต่คืนวันที่สามสิบเอ็ด คืนวันที่หนึ่งเนาะแล้วก็ เย็นนี้เราก็จะไปที่ทุ่งนาอีกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยจ้า ตอนนี้ก็จะเริ่มมาทำคลิปแล้วนะคะ มีอะไรก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆเดี๋ยวจะเด้อเดี๋ยวตอนเย็นไปเจอกันที่ทุ่งนากันค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะคะ ก็จะมีการจัดเตรียมที่นั่งนะคะ คืนนี้จะนั่งกันตรงนี้แหละ ปกติเราจะนัดกันเป็นรุ่นรุ่นใหญ่ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพระนะคะ ไม่มีใครลงมือเชือดไก่นะคะ เราก็เลยขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้ ต้อยก็เลยถือโอกาสพาเด็กๆมาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหย่อนขา แล้วก็จัดเตรียมสถานที่ไว้ คืนนี้น้องอเล็กต้าจะโชว์การร้องเพลงนะคะ เอาใจเด็กๆหน่อย นะคะ ปกติต้อยก็จะอยู่กับเพื่อนๆมากกว่าปีใหม่เนาะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เลยต้องออกมาอยู่ นอกหมู่บ้านบ้าง อาจจะเข้าไปในหมู่บ้านก็ จะเป็นเฉพาะ คนในครอบครัวคนในหมู่บ้านนะคะ ไม่ออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวมาชมการร้องเพลงของน้องอเล็กต้านะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยังไม่ดราม่ายังไม่ซีเรียสนะคะ ตอนนี้จัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้ว ไปชมน้องอเล็กต้าร้องเพลงกันค่ะ
กินข้าวจะหกโมงเย็นเขียวสดกลายเป็นประเด็น รอเรียก
อันนั้นคือนักเต้นเรานะคะ นักเต้นเรา
ไม่นานตะโกนกลับมา
เอาแล้ววะ
ได้เสียคนอื่นใจเด แต่ผลเหลือเกินเมื่อเขาโดดมา ขอโทษนะครับ แฟนมึงคอพับ พับพับพับแฟนมึงคอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ
หลับหลับหลับ
ไม่รู้เรื่องเล
ย
แฟนมึงได้นอก นอกนอกนอกแฟนจัดสัตว์คอก
ตอบตอบ
คอกรีบมารับอ๋อ
มา
ไม่ไปเสียกัน
ไม่ไปเสียกัน เอฟ
มีดาบาดาดา
เอ้าเอ้า
บโซดา
เฮ้เฮ้
ดาบาดาลา
เอ้า
โซดาคอ
พับพับพับ
พับพับไม่ยอมคอ
พับพับพับ
พับพับ
ทำไมไม่กลับ
จับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรเจ็ดจนดึกช้า
ไม่ยอมแหกตา
ดูยามึงไง ถึงถึงเราใจหรือเปล่า รอกินข้าวไว้จะหกโมงเย็นเสียงจนกลายเป็นประเด็น รอเรียกตอนนี้รีบรีบมาเลย
ไม่นานละก็โทรกลับมา
เอาวะได้เสียคนอื่นจะเจอแต่ผลเหลือเกินเพื่อเขาลดดา ขอโทษนะครับ แฟนหนึ่งคอพับ พับพับพับ
แฟนคุณคอพับ พับพับพับ
ตอนนี้เสือกหลับ
หลับหลับหลับ
ไม่รู้เรื่องเลย
เออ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 
ไม่นอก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  ตัดคอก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 รีบมารับโอ้ ไม่ไปเสียกัน
ไม่ไปเสียกันนะจ๊ะ
และ
พับ พับพับพับ
แฟนหนึ่งคอพับ
พับพับพับ
ตอนนี้เสือกหลับ
หลับหลับหลับ
ไม่รู้เรื่องเลย
แฟน
มึงได้นอก
นอกนอกนอก
แฟนจะสัตว์คอก
ตบตบตบ
รีบมารับโอ้ ไม่ไปเสียกันแค่เนี้ยเป็นสุดท้าย
เอาให้ action จบหน่อย action จบแล้วครับนี่สุดยอดต่อไปนะคะ
เอาให้รางวัลเต้นเก่ง
โอ้โห มีรางวัลให้ด้วยนะครับ ยี่สิบ บาท
เอามานั่งเพิ่มพลัง
สุดยอด
นั่งเพิ่มพลังก่อน
พรุ่งนี้ขี่ chopper ลงมาก็ได้นะคะ มาแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สาม มกราคมนะคะ หลังจากที่เมื่อวานพาเด็กๆออกมาร้องเพลงแล้วต้อยก็คิดว่าวันนี้จะไม่ออกมาก็เลยเอาลำโพงก็ไมโครโฟนฝากไว้ที่เถียงนานะคะ เพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ก็จะออกมาร้องเพลงกันนะคะ ต้อยคิดว่าต้อยจะไม่ออกมาแล้ว แต่ทีนี้แบตในตู้ลำโพงหมดนะคะ <laughs> ก็คือไม่สามารถต่อกับบลูทูธได้ เขาก็เลยเรียกให้ต้อยออกมาช่วยดูให้หน่อย ต้อยก็เลยต้องเอารถออกมา มาเสียบไฟนะคะ ที่รถมันมีที่เสียบไฟก็เลยเสียบในรถนี้แหละค่ะ แล้วก็เปิดให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้สนุกกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นเถียงนาของพ่อเสี่ยวนะคะ เวลาที่ต้อยหิวหรือว่าใครก็ตามแวะมาที่เถียงนานี้จะมีกับข้าวให้ทานตลอดนะคะ อาจจะเป็นอะไรล่ะ แกงเห็ด แกงหน่อไม้ ลาบปลานะคะ จะมีประจำเลยในเถียงนานี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าได้มาพบเจอกันนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานมาก ปกติเถียงนี้จะไม่มีการจัดปาร์ตี้อะไรเลยนะคะ แต่ว่าพอดีต้อยมาเจอกับแม่เสี่ยวนะคะ แกก็บอกว่าปีนี้จะได้จัดอะไรไม่นอรู้สึกเหงาเหงาหงอยจังประมาณนี้ ต้อยก็เลยอ่ะจัดให้นะคะ ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันต้อนรับปีใหม่นะคะ ที่สนุกสนานแล้วก็เห็นรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องนะคะ ต้อยก็มีความสุขแล้ว วันนี้ก็เลยจัดให้ แล้วก็อันนี้ต้อยขอบรรยายไปนะคะ เพราะว่าคุณลุงท่านนี้ที่ร้องเพลงแกร้องดีมากแล้วก็ตรงคีย์ด้วย พอดีต้อยลงทางเฟซแล้วโดนดูดเสียงนะคะ ว่าผิดลิขสิทธิ์ ต้อยก็เลยขอเป็นเสียงต้อยดีกว่านะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงของคุณลุงท่านนี้แต่เสียงแกดีมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาทั้งให้กำลังใจติชม แล้วก็สอบถามเรื่องต่างๆ ต้อยก็จะหาเวลาตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it good my love in the quick they load loading down and look at me.